ฮะมาที่พี่เปียกครับณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยครับ พี่เปียกสวัสดีครับ ไม่เจอพี่เปียกหลายอาทิตย์เนี่ย สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่เอกเราเดือนละครั้งเราเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้งเดือนละครั้งอ๋อ
เออเราเดือนละครั้งเราเดือนละครั้ง
เอาฝากโมเดลก่อนเดี๋ยวลืม โมเดลพี่เปียกเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนตลาดช่วงนี้มันไม่ไปไหนเลย
เออ ครับก็คือโมเดลตอนนี้เรา
ยากไหม
อยู่ในช่วงของการทดสอบออเดอร์นะครับมีลูกค้าใส่เงินมาบ้างเราก็ใส่ไปบ้างแหละ
อืม อืม
แล้วหุ้นที่เล่นก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ครับ ครับ
และหุ้นปันผล
ครับ
ขนาดใหญ่ รวมทั้งอาจจะมี DR เข้าไปด้วยนะครับ
ฮะเมื่อเช้ามีลูกค้าจะใส่เงินเพิ่มนะเขาไลน์มาถามทาง add ไลน์เอกอินเวสเมนต์ผมก็เลยบอกว่าจะใส่ยังไงต้องไปถามทางโบรกเกอร์เลยเขาจะมีวิธีโอนเงินมีอะไรผมก็ไม่รู้
ครับ ครับ
เมื่อเช้ามีคน add ไลน์ถามมา
เออก็ไม่เป็นไรคือเรา
ผมก็บอกวิธีง่ายๆอ่ะพี่เปียก
ก็ตอนนี้เริ่มส่งคำสั่งบ้างแล้วทดสอบว่าไอ้ตรงไหนมันต้องรออะไรเพราะว่าคำสั่งพี่มันจะเป็นคำสั่งประเภทแบบไม่ได้รีบร้อนมากใจเย็นๆ
ลงทุนลงทุน
เออลงทุน
ลงทุนใครที่เป็นขาลงทุนยาวๆนะคุยกับทางพี่เปียกเลยโมเดลพี่เปียกเพราะว่าคืออย่างนี้คือผมก็บอกลูกค้าตลอดนะคนที่สนใจผมบอกว่าวิธีง่ายๆครับถ้าท่านลงทุนเองแล้วท่านได้สตังค์ไม่ต้องอะครับแต่ท่านลงทุนเองแล้วท่านแพ้ตลาดท่านไม่ประสบความสำเร็จแบ่งบางส่วนมาลองตรงนี้นะครับส่วนแต่ละคนก็มีแต่ละสไตล์ไป
ยาวๆหน่อย ใช่ ก็เลือก เอาสัก ได้แล้วก็เลือกเอาสักคนนะมีตั้งสี่ห้าคนนะ
ใช่ใช่ใครชอบเทคนิคไปคุณกิรติใครชอบลงทุนยาวมาคุยกับพี่เปียกใครชอบพื้นฐานจ๋าไปพี่หมูเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ โอเค
อะไรอย่างนี้ เอาต่อมาภาพตลาดพี่เปียกเชิญครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าตลาดอยู่ตรงเนี้ยไม่น่าจะหลุด1150ผมแนะนำลูกค้าทยอยซื้อหุ้นคืนอยู่
อ๋อคือคิดว่าไม่หลุด 1150
เราอะขายหุ้น เราขายหุ้นมาตลอดทางเนาะ
ครับ
เราก็จะเริ่มซื้อหุ้นคืนละ
เดี๋ยวผมกดกราฟขึ้นไปเชิญครับ
ครับครับซื้อหุ้นครับแล้วก็เชื่อว่าตรง1150เนี่ย1160เนี่ยคือแถวนี้แหละสู้ได้
ต่อเลยครับ อืม
อันนี้หุ้นที่ซื้อ ก็จะมีหุ้นอยู่2ประเภทประเภทแรกคือ ลอยขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วก็เริ่มย่อตัวอย่างพวก Advance อย่างพวก KBank ผมให้ชื่อหุ้นไปเลยนะเพราะว่าไม่ต้องเป็นกลุ่มนะ
ได้
ไอ้พวกนี้ก็จะมีการจังหวะ rebound เป็นช่วงๆตามสภาพตลาด
อืม
เช่นถ้าบวกก็อาจจะมี rebound กลับบ้างแต่ว่าจะไม่เยอะนะเพราะว่า ตลาดหุ้นไทยมันไม่ใช่แบบดาวรุ่งอะไรมากนักที่จะแบบโอ้โหขึ้นพรวดพลาดพรวดพลาดมันจะยากนิดนึง
ครับ
อีกประเภทหนึ่งเนี่ยเป็นแกนหลักสำคัญในการขึ้นรอบนี้เลยก็คือพวกที่อยู่ข้างล่างอย่างเช่น ปิโตรเคมี พวก PTTGC พวกปูนใหญ่พวก IVL นะ มาทั้ง3ตัวเลย แล้วก็มีกลุ่มที่ลงแล้วยังไม่ค่อยมีแรงซื้อแล้วก็คิดว่าน่าจะ bottom ไปแล้วก็คือโรงพยาบาล แล้วก็ค้าปลีก
อืม
ชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่ค่อยๆฟื้นตัววิธีการฟื้นตัวก็จะคล้ายๆกับปิโตรเคมีคล้ายๆ PTTGC เราเปิดกราฟดูก็จะเห็นว่ามันวิธีการฟื้นตัวมันฟื้นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ย1150
ครับ
1160จะรับอยู่แล้วก็ใครที่ขายหุ้นไปแล้วก็ทยอยซื้อคืนได้โดยเฉพาะ หุ้นที่อยู่ข้างล่างส่วนหุ้นที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นจังหวะ rebound ได้นะครับ
ครับ
นี่เวลาเราเก็งกำไรตอนนี้ผมแนะนำ KBank เพราะว่าลงมา2วันละ
นี่กำลังจะถามเรื่องนี้พอดีพี่เปี๊ยกถามเจาะ
156
KBank นิดหนึ่งหนึ่งลงมา2วันแต่อย่างที่เราทราบข่าวก็คือตอนขึ้นก็มีข่าวจากกราฟที่เขาไปลงทุน
ครับ ครับ
ตอนลงก็คล้ายๆกันพอเขาลดพอร์ต
ครับ
พี่เปี๊ยกมองปรากฏการณ์เรื่องนี้เป็นยังไงในเชิงของกลยุทธ์ในเชิงของรายย่อยจะลงทุนยังไงนะครับ
ได้ครับ
อันที่สองมอง
ได้
movement หลังจากนี้ของกสิกรไทยเป็นยังไงเชิญครับ
ได้ครับผมเอากสิกรหลักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปที่กราฟ
ได้ครับ
กสิกรเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีการจ่ายปันผลพิเศษ
อืม
มันทำให้มันมาก payout ratio มันมากขึ้นไประดับ 60% น่ะซึ่งเขาไม่เคยทำขนาดนี้มาก่อน
ครับ อืม
ประกอบกับมีการเข้ามาซื้อหุ้นของกราฟผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปกสิกรจะลงปันผลเท่าเดิมไม่ได้ ต้องใช้ payout ratio ระดับเดิมซึ่งราคาต้องมานั่งดูใหม่ว่า ปันผลเนี่ยคุ้มไหมในปีหน้าซึ่งราคา156ถึง150อ่ะ ซื้อได้ สรุป KBank ผมเชื่อว่าวิธีการดำเนินธุรกิจยังดำเนินได้ดีต่อไปนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลในอัตราเดียวกับปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยผมจะเริ่มซื้อหุ้นคืน
อืม
ส่วนกราฟเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นแท็กติกเฉยๆที่ไม่อยากถือหุ้นเกิน 5% อาจจะมีปัญหาของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าต้องรายงานกลต.อะไรก็ว่าไปนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้มันมีวิธีอื่นที่เข้าซื้อได้อีกนี่ครับ
ก็มีชื่ออันอื่นก็ได้ใช่ไหมหรือซื้อผ่านกองทุนก็ได้
ซื้อผ่านกองทุนต่างประเทศง่ายสุด
อ่าอ่า
เพราะนั้นผมคิดว่าเขาไม่ถึงขนาดไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับระดับนี้
โอ้คนที่บริหารให้เขาก็พวกเพื่อนๆในวงการเราเนี่ยแหละพี่เปียกพี่เปียกก็รู้จัก
รู้แล้ว ไม่ธรรมดาทั้งสิ้นผมว่าเขามีวิธีอยู่แล้ว
เออ โอ้เป็นมืออันดับต้นๆของไทยพาณิชย์
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
เป็นมืออันดับต้นๆของไทยพาณิชย์ครับ
ใช่ ก็เชื่อว่าการซื้อหุ้นยังมีต่อเนื่องครับ
อ่า
แต่จะผ่านเป็นตัวอื่นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นยังเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นกัฟก็ซื้อได้
ครับ
K-Bank ก็ซื้อได้ครับตอนนี้
อืม ก็คือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้พี่เปียกมองว่า1150เนี่ยแถวเนี้ยน่าจะตั้งซื้อคืนแล้วแหละ
ครับ
ไม่ควรถอย
ไม่ควรถอยครับคิดว่าน่าจะเป็นระดับต่ำสุดของรอบเนี้ย
ครับ movement หลังจากนี้จะเป็นยังไงพี่เปียกเพราะว่าตลาดหุ้นเรามันเหมือนวันนี้จริงๆข่าวดีพอสมควรนะแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหขึ้นแบบ
ครับ
แรงๆอ่ะพี่เปียกหลายคนก็เป็นห่วงโอ้โหแล้วมันจะหยุด4วันอีกด้วยนะครับ movement หลังจากนี้เป็นยังไงมันจะค่อยๆ sideway up ค่อยๆ
ครับ เฮ้ย
sideway หรือมันต้องรออะไรกระตุ้น
โอเคสรุปวันจันทร์หยุดใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะวันจันทร์หยุดวะ
จันทร์อังคารหยุด
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
จันทร์อังคารหยุด นะ
คือตลาดหุ้นไทยเนี่ย ตอนเนี้ยเราอยู่ในฝั่งเอเชียนะ
ครับ
แล้วผมเห็นการเคลื่อนไหวของอเมริกาเนี่ยที่มันไหลออกมา มันไม่กลับไปที่อเมริกา
เหรอ
ไม่กลับไปดูจากค่าเงินแล้วไม่กลับ พอไม่กลับเขาก็ต้องหาที่ลง
ครับ
ที่เห็นชัดๆเลยมีอินเดียมีเกาหลีใต้มีไต้หวันเห็นชัด จีนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
ครับ
จีนเขาอาจจะยังกังวลอยู่แต่ว่าเงินไม่ไหลกลับ เมื่อไม่ไหลกลับเนี่ยเป้าหมายทางเอเชียก็คือการซื้อเพิ่มใน6เดือนข้างหน้า
ครับ
นี่ความเห็นผมนะ เราเองล่ะเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการซื้อเพิ่มเป็นกอบเป็นกำก็น่าจะมีกระเซ็นกระสายมาบ้าง และแต่ว่าโอเคถึงแม้ไม่ซื้อเลยนะ
ครับ
มันก็ไม่ขาย เชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
เชื่อว่าอย่างนั้น แล้วก็เราเองเนี่ยที่ลงมารอบนี้ก็เกิดจากตัวเลขเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไม่ค่อยดีการบริโภคภายในประเทศอาจจะมีปัญหา
ครับ
ซึ่งผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้ low season เป็นของการท่องเที่ยวเพราะนั้นครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวได้
อืม
ก็โดยรวมๆก็คิดว่า bottom จะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ quarter 2เนี่ย
อืม ครับ
quarter 2พฤษภามิถุนาเนี่ยยันๆเนี่ย
อืม
อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงคิดว่าไม่น่าหลุด1150
อืมอืมอืม
แล้วก็อีก6เดือนข้างหน้า น่าจะเป็นทางขึ้นด้วยแต่ขึ้นอยู่กับไอ้ fund flow อ่ะ
ครับ
แต่มองแล้ว fund flow ไม่น่าขายแต่จะซื้อมากน้อยนี่ผมไม่รู้
ครับอืมอืม อ่ะเรื่องอื่นจะฝากอะไรถึงท่านนักลงทุนหน่อยไหมครับพี่เปี๊ยกครับ
ก็ ฝากโปรแกรมเราครับ
อ่า
โปรแกรมเราเป็นโปรแกรมที่ใช้ ความสามารถของผมวิธีคิดของผมลงไปในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะเป็นคนเล่นหุ้นใหญ่นะ
อืม เออ
แล้วก็เล่นช้าหน่อยถ้าใครชอบแบบนี้ก็เข้ามาได้อย่างที่เอกบอกถ้าเล่นหุ้นแล้วมันขาดทุนอ่ะมันไม่ได้เงินอ่ะ
เออ อืม เออ
มาเข้าระบบนี้แหละ
เออคือไม่ใช่ทุกคนเหมาะสำหรับการใช้โมเดลอัลกอริทึมครับท่านนักลงทุนฮะถ้าท่านลงทุนเองแล้วชนะตลาดอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยนะครับแต่ถ้าท่านลงทุนเองและไม่ชนะตลาดหรือได้มั่งไม่ได้มั่ง
ใช่ อืม
แค่แบ่งปันส่วนเพราะอะไรครับท่านสามารถเห็น movement ของมุมคิดของนักวิเคราะห์ได้เลยผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งของท่าน นะครับผ่านโปรแกรมสตรีมมิ่งของท่านแบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้นท่านก็มาทบทวนได้ละ อย่างเช่น สมมติท่านเป็นนักลงทุนระยะยาว วันนี้สมมติพี่เปียกซื้อหุ้น X สมมตินะ เพื่อการลงทุน ท่านก็มานั่งคิดแล้วเฮ้ยทำไมพี่เปียกวันนี้แนะนำหุ้น X ในเปอร์เซ็นต์เท่านี้นะครับ และนี่คือการลงทุนของจริงฮะไม่ต้องมาอ่าน paper ไม่ต้องบอก buy on weakness weakness ตั้งแต่ 50 บาทยัน 0 บาทนะครับ อันนี้คือของจริงฮะนะครับ ชัดเจนฮะพี่เปียกครับขอบคุณครับพี่เปียกครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับเปียครับ
สวัสดีครับ พี่เปียกนะครับ มือเก๋าของวงการ 40 ปีฮะ ทำงานก่อนผมประมาณสัก 4 ปี ผมปีที่ 36 แล้วฮะ นะครับ ก็มือเก๋าของวงการณัฐวัฒน์โอนรัตน์นะครับ ตอนนี้อยู่ CGS International